และเราเริ่มต้นเป็นเรื่องทาสยาซึ่งเมื่อวานก็มีการคาดคั้นรัฐบาลเศรษฐาไม่เห็นชัดเลย นโยบายในการปราบปรามยาเสพติดเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ มีเรื่องที่น่าตระหนกตกใจ เหตุการณ์ที่พระทาสยาเพี้ยน อ้างว่าได้ยินเสียงคนสั่งให้ฆ่า แล้วก็บุกฆ่าเจ้าอาวาส ท่านพระครูสันขันติ อดีตเจ้าคณะอำเภอบางซ้าย เป็นเจ้าวาดวัดบางไทรใน ทำร้ายกระทั่งบาดเจ็บหมดสติอยู่หน้ากุฏิ พระที่ก่อเหตุเพิ่งจะบวชได้ไม่ครบพรรษาชื่อพระอาโน อายุ 25 ปีเป็นพระลูกวัดซึ่งวัดเนี่ยอยู่ในบนตำบลเต่าเล่าอำเภอบางซ้าย อยุธยา หลังก่อเหตุหลบหนีเข้าไปในกุฏิตัวเองแล้วปิดประตูล็อกแล้วก็พูดจาพร่ำเพ้ออยู่ในกุฏิเพียงลำพัง โยมพ่อของพระอาโน ก็กับตำรวจ กู้ภัย พยายามจะเข้าปิดล้อมเกลี้ยกล่อมเจรจา กู้ภัยเนี่ยบันทึกคลิปขณะเข้าไปช่วยเจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมพระอาโนที่ว่านี้ดูสักนิดหนึ่งเถอะ
ให้คนมาซ้ายกินผมเลย ไม่เอามันมีที่มาที่ไปพ่อ คือผมวัดแล้ว เนี่ยจอมโจรที่บางซ้ายวัดกูแตกตอนนั้นอาถรรพ์เรื่องตอนนั้นน่ะ อาเพศเกิดเพราะอะไรอ่ะใครบ้างใคร
ไปนู่นไปรถฝั่งนู้นกับฝั่งนี้เลย
ที่ลุงนันรู้สึกไปครับก็ใครบ้างอ่ะตอนแรกผมอยู่กับลุงดันอ่ะดูแลผม
ไหนอ่ะ ไหนขึ้น
ไอ้เนี่ยทำให้ลุงดันกับผมมาอยู่ด้วยกัน
ฝั่งนี้ประตูนี้ประตู นี้ไหนอ่ะไปมาดิ ไป เงียบเงียบ มึงต้องระวังเดี๋ยวมีทางออกเดี๋ยวกูให้
ผมว่าอยู่กับลุงดันดีนะ
นี่ฮะท่านผู้ชม เรื่องอย่างนี้ มันเกิดขึ้นได้เป็นรายวัน เราไม่รู้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็ไม่รู้จะไปเกิดขึ้นกับใคร
ค่ะ
นี่ ไปบวชยังไม่ทันครบพรรษา และปรากฏว่าน่าจะเป็นทาสยานี่แหละท่านผู้ชมฮะ แล้วก็เกิดอาการเพ้อ
ที่ลุงนันรู้สึกไปครับก็ใครบ้าง
คลุ้มคลั่ง ตอนที่เข้าไปทำร้ายท่านเจ้าอาวาสวัดบางไทรใน ท่านพระครูขันติ ท่านได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาล ต่อมา มรณภาพ สภาพบาดแผล ท่านเจ้าอาวาสถูกแทงเข้าที่ลิ้นปี่1แผล มีรอยถูกฟันด้วยของมีคมเข้าที่ท้ายทอยอีก2แผล
กระดูกซี่โครงเนี่ยคือหักยุบเข้าไปนะคะเลือด
เลือดก็ไหลออกอาบบริเวณคอเลย
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ นี่ไม่น่าเชื่อจริงๆพระอโนซึ่งต่อมา ยอมออกจากกุฏิอย่างที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่
ใส่เสื้อลายพรางค่ะ
พูดจาวกวนจับใจความไม่ได้ เป็นต้นว่ามีคำสั่งให้มาฆ่า ผมตัวข้านี่เป็นจอมโจร อยู่ที่ฝั่งซ้ายวัดอู่แตก เป็นเรื่องเป็นราวของเจ้าตัวคนอื่นไม่รู้เรื่องเลย นั่นก็คืออยู่ในอาการเพ้อ พูดไปถึงขนาดอาถรรพ์ของประเทศเกิดอะไรก็ไม่รู้ พร่ำเพ้อยาวต่อเนื่องตั้งแต่นี้จอมโจรอยู่ฝั่งซ้ายวัดอู่แตกตอนหลังมาพูดไปถึงรถติดไฟแดงบ้านโน้นบ้านนี้คือไม่รู้เรื่องเลยท่านผู้ชม ในเวลาต่อมา น้องสาวท่านเจ้าอาวาสคือชาวบ้านเนี่ยโศกเศร้าเสียใจนะครับหลังจากได้ทราบว่าพระคุณขันติท่านมรณภาพ
ค่ะ
โดยประวัติของท่านเนี่ยก็เป็นพระปฏิบัติดี
ใช่ค่ะดังนั้นน้องสาวเนี่ยบอกเลยนะคะว่าพระอาโนผู้ก่อเหตุเนี่ยเสพยาบ้าจนเพี้ยนไม่ทราบว่าให้มาบวชได้ยังไงจนกระทั่งมาก่อเหตุร้ายแบบนี้พระครูขันติซึ่งเป็นท่านเจ้าอาวาสเนี่ยท่านเป็นพระนักพัฒนาบริหารวัดถึงแม้ว่าจะอายุมากแล้วแต่มีความเชี่ยวชาญมีความสามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้เป็นอย่างดี ด้วยอายุมากเดินทางไม่สะดวกเลยลาออกจากตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอบางซ้ายและให้พระที่แข็งแรงดำเนินการต่อ
แต่ยังเป็นเจ้าวาดวัดแห่งนี้
และเป็นพระใจดีเป็นที่รักของชาวบ้านค่ะ
ก็คลั่งยาแต่ยังไงก็ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้แต่รู้ว่าเขาติดยาแล้วก็เอามาไว้วัดเอามาฝากมาบวชไว้ คือพ่อแม่เลี้ยงไม่ได้ไงก็เอามาให้พระเลี้ยงแล้วทำอย่างเงี้ย ใครรับผิดชอบล่ะพระก็ตายฟรีหลวงพ่อก็ไม่ใช่พระธรรมดานะพระพัฒนาพระชั้นปัญญาเลย
นี่ฮะท่านผู้ชม คือเหมือนกับเลี้ยงไม่ได้แล้วเอามาให้วัดให้พระเลี้ยงหรือยังไง ขณะที่โยมพ่อของพระอาโนผู้ก่อเหตุเนี่ย
ยอมรับว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลูกชายก่อเหตุแบบนี้ค่ะบอกทำงานช่วยเจ้าอาวาสอยู่ในวัดได้ยินเสียงทะเลาะวิวาทค่ะก็เลยรีบวิ่งมาดูพบว่าลูกชายก็คือพระอาโนเนี่ยทำร้ายร่างกายเจ้าอาวาสก็รีบอุ้มเอาไปส่งโรงพยาบาลแต่ไม่ทันนะคะ
ที่แรกที่เรื่องมันจะเกิดเนี่ย ผมมารอบแล้วจะพาเขาไปโรงพยาบาลพ่อโทรหาผมเพราะผมทำงานอยู่ตรงนี้ แต่ผมก็เดินมาก็เจอผมเขาไล่ผมจะเอาอะไรเขวี้ยงผมเนี่ยผมพ่อก็เรียกผมออกมาก่อนเดี๋ยวให้เขา ใจเย็นก่อน แล้วพ่อให้ผมไปทำงานต่อผมก็ไปทำงานทีนี้ผมได้ยินเสียงโครมครามอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็รีบวิ่งมาเห็นพ่อเขาหมดสติอยู่หน้าติเขาอ่ะผมก็รีบอุ้มเลยตอนนั้นรีบอุ้มผมพ่อไปส่งโรงพยาบาลก่อน
นี่ฮะท่านผู้ชม ขณะที่พี่ชายของพระอโนผู้ก่อเหตุ ชื่อนายอานนท์ บอกว่าน้องชายมีอาการป่วยทางจิตเวชครับ เคยรักษาตัวโรงพยาบาลบางซ้ายต้องกินยาเป็นประจำ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรขึ้น ไม่รู้ว่าขาดยาหมายถึงยารักษาอาการจิตเวชหรือไม่ประการใดแต่ว่าก่อนบวชก็ตรวจสอบประวัติตรวจปัสสาวะเรียบร้อย
เขาก็เป็นมาตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามา แต่ว่าเขาก็พยายามบำบัดพยายามเลิกอยู่ เรื่องยาเรื่องอะไรเนี่ย ก็มีทานอยู่อะไร
เขาต้องรับยาอะไรพี่
เป็นยาระงับประสาทที่โรงพยาบาลให้มาอะไรอย่างเงี้ยครับ ปกติก็ ทานอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ไม่รู้หรอกวันนี้มันเกิดอะไรขึ้น ก็คือพ่อแม่ก็ไม่รู้
นั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะ แสดงความเสียใจกับลูกศิษย์ลูกหาชาวบ้าน แล้วก็ครอบครัวของท่านเจ้าอาวาสด้วย ผมจะนำเสนออย่างที่เมื่อวานนี้เขาบอกจริงๆมันเกิดเยอะมากๆยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยเกิดอย่างนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยเดี๋ยวนี้มันเกิดเยอะจนกระทั่งไม่ค่อยเป็นข่าวสักเท่าไหร่เนี่ยท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ